การมีกระใจหรือการมีใจ เรามาลองยกตัวอย่างแบบนึกภาพสมมุติไปด้วยกันนะครับ นึกภาพหมู่บ้านสองหมู่บ้านครับ หมู่บ้านที่หนึ่งครับ ผู้ใหญ่บ้านก็เรียกประชุมหมู่บ้าน แล้วถามว่า หมู่บ้านเราจะสร้างสวนสุขภาพดีไหม แน่นอนครับ จะมีคนเห็นด้วยและคนไม่เห็นด้วย มีความคิดเห็นแบบบ้างพอสมควรอะไรประมาณนั้น หรือหลากหลายก็ได้นะครับ ตามสภาพความเป็นจริงของหมู่บ้านทั่วๆไป แต่หมู่บ้านที่สองครับ ผู้ใหญ่บ้านทำการบ้านอย่างดี แล้วเริ่มไปคุยกับลูกบ้านบางคน เกิดแนวร่วมขึ้นมาทีละนิดทีละนิด ไปถึงจุดที่แบบผู้ใหญ่บ้านเห็นว่า มันเหมาะที่จะเรียกประชุมแล้ว ก็เรียกประชุม และเสนอประเด็นนี้ มีหลายคนนำข้อดีของการมีสวนสุขภาพเนี่ยมาคุยกัน คืออย่างเช่น ไม่ใช่แค่ออกกำลังกายนะ แต่มันเป็นศูนย์รวม มันเป็นสิ่งที่พวกเราเนี่ยจะมารวมใจกัน การมีสุขภาพดีก็ดีแล้ว การที่คนเราได้คุยกัน พูดง่ายๆนะครับ เกิดการมีส่วนร่วม เกิดการมีกระใจนะครับ ผมไม่ได้พูดถึงการที่จะเป็นเรื่องของหมู่บ้าน แต่ผมพูดถึง ชีวิตคนคนหนึ่ง พูดถึงครอบครัว พูดถึงสังคมครับ พูดถึงแม้แต่ประเทศไทยหรือโลกใบนี้ครับ เมื่อคนเราสามารถมีกระจายแบบดีๆนะครับ นึกถึงความสุขรางวัล นึกถึงของดีจริง ถ้าผมบอกว่าการมีกระจายเป็นจุดเริ่มต้น เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของการพัฒนาตนเอง พัฒนาสังคม พัฒนาบ้านเมือง หรือพัฒนาโลก ลองนึกดูนะครับ สำหรับผมนะครับ สารภาพตรงๆว่าผมไปเจอคำคำหนึ่งครับ คำว่ารวมพลังร่วมทาง รวมพลัง ร่วมทาง ถ้าเราไป นึกภาพแบบจริงๆเนี่ย ลองมีกระจายนึกดูนะครับ ว่า รวมพลังร่วมทางเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเกิดมาบนโลกใบนี้ แล้วเราได้เจอกับอีกคนนึง ซึ่งตัดสินใจที่จะมารวมพลังร่วมทางกับเรา เกิดมีคนที่มาสนใจรวมพลังร่วมทางไปด้วยกัน มากยิ่งยิ่งขึ้น สภาพมันจะเป็นยังไงครับ นึกถึงการที่ การเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย เป็นเรื่องจริง แล้วเราสามารถที่จะรวมพลังร่วมทางกับบางคนแบบดีๆ ไปด้วยกันได้ มันคือรางวัลไม่ใช่แค่รางวัลชีวิต แต่เป็นรางวัลของพวกเรา ของดีจริงซึ่ง เราสามารถที่จะ เจอร่วมกันได้ คือคนคนเดียวครับ มุ่งมั่นที่จะทำดีมีกระใจที่ที่จะทำดีพูดง่ายๆมันก็ได้ระดับหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเจอใครสักคนหนึ่งซึ่งสามารถที่จะรวมพลังร่วมทาง สามารถที่จะมีกระจายร่วมกันได้แบบดีๆคือวันแรกมันไม่เท่าไหร่แต่วันต่อๆไป มันจะดียิ่งขึ้น ทุกท่านครับ ตอนนี้เนี่ย ยังอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจอะไรมากก็ได้ แต่ได้โปรดเห็นใจครับที่ผมบอกต่อวิดีโอนี้ทุกๆวันบ่อยๆเพราะ คือผมเชื่อมั่นครับว่า ถ้าญาตินะครับ ลองเข้าไปใน playlist คือเลื่อนเข้าไปใน YouTube นะครับ พิมพ์คำว่า สิบเก้า ลองไปให้ถึงความสุข รางวัลของดีจริงนะครับ พิมพ์เข้าไป เข้าไปใน YouTube เลื่อนไปที่ playlist นะครับ แล้วไปดูขั้นต่างๆนะครับ ซึ่งผมก็จะบอกอย่างชัดเจนนะครับ ไปตามลำดับ มันเป็นลักษณะการทำการบ้านครับ บางจุดก็จะงง งงแบบนี้แหละ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่การมีกระจายหรอก มันเป็นจุดเริ่มต้น แล้วจะพัฒนาต่ออย่างมาก นึกภาพตัวเราเองครับ ที่เราไม่มีกระจายที่จะตื่นไปทำอะไร กับการที่เราตื่นเต้นคึกคัก ในการที่จะไปทำเรื่องนั้นๆ แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้ว แต่ผมบอกว่ามันฝึกได้ การมีกระจายคนเดียวมันได้ระดับหนึ่ง แต่การมีกระจายร่วมกัน โอ้โห มันจะแบบดีมากๆครับ รวมพลังร่วมทางครับ ฝากไว้ในใจพวกเราทุกคนครับ อยากให้ไปถึงจุดครับ ที่มองเห็นว่าเป็นบุญครับ ทุกอย่างครับ มีจุดเริ่มต้น มีจุดเปลี่ยนครับ จากคนที่ไม่เคยมีโทรศัพท์ ทุกวันนี้ครับ เรามีโทรศัพท์ธรรมดา เรามีโทรศัพท์มือถือ เรามีสมาร์ทโฟน แปลว่าอะไรครับ แปลว่าโลกยุคต่อไปครับ ผมเคยได้ยินบางคนนะครับ บอกว่าการทำมาหากินทุกวันนี้เนี่ย ยากขึ้น เพราะว่าการค้าออนไลน์ทำให้พ่อค้าแม่ค้าบางส่วนเนี่ยได้รับผลกระทบ ปัญญาประดิษฐ์นะครับทำให้งานสร้างสรรค์บางอย่างเนี่ยได้รับผลกระทบ เอ ไอ ครับ ปัญญาประดิษฐ์ ทุกวันนี้เริ่มมีคนมาขาย เอ ไอ ให้คนนำไปใช้งานแล้วนะครับ ก็มองว่านั่นคืออุปสรรค แต่ทุกท่านครับ การที่คนเรามีใจมาร่วมกัน ให้กับคำว่ารวมพลังร่วมทาง อาจจะเป็นคำตอบดีๆ ของญาติของเราอีกมากมาย ผมก็เลยบอกต่อวิดีโอนี้ไปทุกวันครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ จะขอความกรุณาครับ ให้ท่านเป็นอีกคนนึงครับ เมื่อมีใจแล้วนะครับ ได้โปรดกรุณาครับ บอกต่อวิดีโอที่ สิบเก้า นี้ไปทุกวัน มันไม่ได้มีแค่นี้ เพราะนี่เป็นเพียงวิดีโอแนะนำ เป็นเพียงจุดเริ่มต้น และจะเป็นจุดพัฒนาต่อหรือจุดเปลี่ยนที่สำคัญของชีวิตของอีกหลายๆคนครับ ที่มาเริ่มมาฝึกมาสร้างการมีกระใจ และจงใจที่จะไปต่อแบบดีๆ ขอความกรุณานะครับ ขอบพระคุณมากครับ